Love is me, love is you, love is everywhere.
เฮ้ย มึงลงไปได้ละ ไอฮิวมันเรียกมึงแล้วเนี่ย นี่มันชมรมมึงนะ ไป
เสื้อมึงใส่แล้วนี่
ก็เออดิ กูลงไปคัดแทนมึงเนี่ย
โจ เร็ว นี่กูต้องใส่เสื้อต่อจากมึงจริงเหรอวะ
ว่าไง
ไอ้คนชั่วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เออ กูอยู่สนามบาสมึงจะด่ากูทำไมเนี่ย
ไอ้ชั่วกุญแจรถกูอยู่ที่มึงเนี่ยแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ยไอ้เชี่ยฝนตกเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
แหม อากาศก็เย็นมึงจะหัวร้อนทำไมเนี่ยมึงก็ให้เกื้อมารับก่อน
โอ้ยไม่ยงไม่เย็นแล้วถ้ารถกูโดนยกอะจะทำไง
ก็เดี๋ยวค่อยมาเอามึงจอดไว้นั่นก่อนก็ได้
มึงอยู่สนามบาสใช่ปะ เจอกูแน่
เอ้า
น้องน้อยครับ
ครับ
พี่ถามหน่อยสิ กับโจฮันตอนนี้นี่เป็นไงบ้างเหรอ
เป็น
ก็ เหมือนช่วงนี้มันเครียดๆอะ แต่ตอนอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยแสดงออก พี่เลยอยากรู้ว่าตอนอยู่กับเราอะเป็นไงบ้าง
ตอนอยู่กับผมเหรอครับ
อืม
พี่เขาก็ดูเหนื่อยๆอะครับ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แต่ ก็ไม่เห็นพูดเยอะกับตอนที่อยู่กับพี่ๆนะ
ถ้างั้นแสดงว่า อาจจะเป็นตัวตนมันในช่วงเนี้ย
เป็นตัวตน ยังไงอะครับ
ก็ประมาณว่า คนเราอะไม่ได้มีแค่ด้านเดียว เวลาที่รู้สึกเครียดมากๆแล้วก็จะไม่ค่อยอยากคุยกับใครไอ้โจน่าจะเป็นแบบนั้น แต่มันอะ ไม่ค่อยแสดงสิ่งนี้ให้พวกพี่เห็นเท่าไหร่ อย่างคนอื่นมันก็คุยปกติใช่ไหม แต่กับนอตอะมันไม่ค่อยพูดเลยถูกปะ มันก็แปลว่า มันกล้าแสดงสิ่งที่มันเป็นตอนเนี้ยให้กับนอตได้เห็นโดยที่ไม่ต้องฝืนแสดงว่าตัวเองโอเคอะ เพราะกับบางคนเนี่ยเขามักจะพยายามฝืน ให้เห็นว่าเขาโอเค ทั้งที่ความจริงข้างในอาจจะแบบ แย่มากก็ตามอะ
อืม
แล้ว นอคิดว่าแบบไหนดีกว่ากันเนาะ
อืม ผมว่า ถ้าพี่เขารู้สึกยังไงหรือคิดอะไรอยู่ก็ให้พี่เขาคิดไปเลย เครียดก็บอกว่าเครียดไม่เห็นจะต้องฝืนเลยครับ
อืม พี่เข้าใจแล้ว ที่บอกว่าไอ้โจดีขึ้นพอนอนนี่ เรื่องจริงเลย
ดีขึ้น
อืม
เพราะผมเนี่ยนะ ยังไงอะครับ
งั้นพี่ถามหน่อย น้องจะคิดบ้างไหมว่าการที่มันเป็นแบบเนี้ย เหมือนมันเอาความเครียดจากงานมาลงที่เรา
ก็ไม่นะครับ ก็พี่เขาเครียดจริงๆ แถมยังมีอะไรตั้งหลายอย่างให้ทำด้วย
นั่นไง มันเลยดีเพราะเป็นนอนไง นอนไม่ต้องคิดมากไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ต้องแกล้งฝืนว่าโอเค รู้สึกอะไรก็ แสดงออกแบบนั้น ถ้าเป็นไปได้อะ พี่อยากให้เรา คอยอยู่ดูแลแบบนี้นะ
ก็ถ้า พี่โจฮันอยู่กับผมแล้วดีอะ ผมก็คงไม่ไปไหนหรอกครับ มันเปียกเลยเนี่ยพี่
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จอะ คนเยอะเกินเดี๋ยวน่าต้องคัดวันอื่นอีก อันนี้คุยอะไรกันเยอะแยะวะกูเห็นนะเว้ย
ทำไม มึงห่วงเหรอ เออ ไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มีแต่เรื่องมึงแหละครับ เออแล้วไอ้ฮิวอ่ะ
กลับไปก่อนแล้วมั้งเดี๋ยวต้องมารับเตอร์
อืม ถ้างั้นกูกลับด้วยดีกว่าวะ ถ้ารอฝนหยุดนี่น่าจะอีกนานอะ
อันนี้มึงกลับด้วยเลยไหมเนี่ย
กลับเลยก็ได้ ขี่รถตากฝนไม่ใช่ปัญหากูอยู่แล้ว
มาแล้วมึงบายเจอกันมึงเจอกัน
เจอกัน
แล้วมึงอะไง
กูก็ขี่ได้ ปัญหาไม่อยู่ตรงนั้นดิ ลุงนี้ฝากคิวกลับด้วยก็ดี
วันนี้พี่ขับบิ๊กไบค์มาเหรอครับ
อืม
แต่จริงๆแล้ว ผม ก็ตากฝนได้เหมือนกันนะครับตากฝนเก่งมากเลยพี่
มึงไม่ต้องมาพูดเก่งเลย
เฮ้ยผมตากได้
เงียบๆไป อาทิตย์มึงมีเสื้อกันฝนปะ
ถ้ากูมีกูจะเปียกแบบนี้ไหมล่ะ
เดี๋ยวกูรอให้ฝนหยุดตกก่อนก็ได้
งั้นกูกลับแล้ว เจอกัน
พี่ก็ชอบเบ่งกล้ามเหมือนกันนะ เหนื่อยไหมครับ
ผมคัดเป็นหนึ่งอะเหรอ
ก็ รวมๆอะครับทั้งวันนี้แล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็ต้องทำงานอีกอะ
อืม
อืมแล้วไปบอสตันครั้งนี้คือไปคุยงานเหรอครับ
พี่ปางบอกมึงเหรอ
ใช่ครับ เล่าให้ฟังเยอะแยะเลยอะ แล้วไปบอสตันครั้งนี้งานหนักไหมครับ
ก็น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่ทำมา
สู้ๆนะครับ
อืม
ฮะ มึงฝ่าฝนมาเลยเหรอเนี่ย แล้วนี่มึงจะฝ่าฝนมาทำไมกูบอกให้รอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยมา
มึงบอกว่าไงอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
กูไม่ใช่เด็กแล้วใบเสือ สุดท้ายมึงก็ต้องมารอฝนหยุดกับกูอยู่ดีเนี่ย
แล้วใครบอลเป็นไง
ระดับกูแล้วมึงคิดว่าไง จัง เลยล่ะ มองกูทำไม
เปล่า
มึงเอาไปอาบก่อน หรือว่า จะอาบด้วยกันดี